ส่องคอมเมนต์ชาวจีน เวียร์และแพทริกโกอินเตอร์ แฟนจีนแห่ชมหล่อพูดจีนชัดกว่าคนจีนอีก
你们让我相信，也许好人可以。
Let me help.
现在我终于明白。
สองนักแสดงไทย เวียร์ ศุกลวัฒน์และแพทริก ณัฐวัฒน์ กลายเป็นกระแสแรงในจีนอีกครั้ง หลังร่วมแสดงในโปรเจกต์ระดับเอเชีย เรื่องปลุกชีพคืนวิญญาณ แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้ว รู้สึกอย่างไรกับซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
就结束了吗？
凶手得到应有惩罚。
真的，来执行我们要的证。你的命值多少钱？我们要你全家都付出应有的代价。
所以你是要牺牲我？
最痛苦的没完没了的戏。
Let me help.
现在我。
ซีรีส์ไต้หวันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่สองคนที่จมอยู่กับความเศร้า ได้ชุบชีวิตอาชญากรใจโหด ให้ฟื้นคืนชีพเพื่อล้างแค้นให้กับลูกสาว แต่เมื่อความจริงที่ปวดร้าวถูกเปิดเผย ความยุติธรรมที่ไขว่คว้าอาจหลุดลอยไปกับสายลม และสำนึกแห่งศีลธรรมในจิตใจของตนเอง คำถามเดียวที่เหลืออยู่คือ การล้างแค้นจะเยียวยาหัวใจพวกเธอ หรือกลืนกินความหวังสุดท้ายไปจนหมดสิ้น ทั้งเวียร์และแพทริกก็ได้ทำให้แฟนๆต่างประเทศพูดถึงไม่หยุด โดยเฉพาะความสามารถด้านภาษา การแสดง และเสน่ห์เฉพาะตัว ที่ทำให้คนดูชาวจีนบอกว่านี่แหละดาราไทยที่แท้จริง หลังจากซีรีส์ฉายไปเพียงไม่กี่วัน โลกโซเชียลจีนก็ร้อนแรงขึ้นมาทันที พอแฟนๆชาวจีนเข้ามาคอมเมนต์ชมเวียร์และแพทริกกันรัวๆ และที่ยิ่งทำให้กระแสพุ่งแรงขึ้นไปอีก ก็คือการที่เวียร์และแพทริกได้ร่วมแสดงกับซูฉี นักแสดงตัวแม่จากฝั่งจีน จนถูกพูดถึงว่าเป็นการเจอกันของสามพลังการแสดงต่างรุ่น ที่เคมีลงตัวเกินคาด ทั้งความนิ่ง ลึก และอารมณ์ที่ส่งถึงกันแบบไม่ต้องพูดเยอะ ซึ่งบทบาทที่แต่ละคนได้รับบอกเลยว่าคนส่งบท บทส่งคน คนส่งซีรีส์จริงๆค่ะ โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์รับบทเป็นพงษ์เพื่อนบ้านที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงคนธรรมดา แต่พงษ์กลับรู้เรื่องราวลึกซึ้งเกี่ยวกับเบื้องหลังของเมืองเบิร์นคา รวมถึงความลับของอาชญากรตัวร้าย อย่างฉางชื่อไข่ เขาคือคนที่สังเกตการณ์และเก็บข้อมูลสำคัญหลายอย่างไว้ในใจ ซึ่งทำให้พงษ์มีบทบาทเป็นผู้ส่งข่าว หรือกุญแจสำคัญในการเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในเมืองแห่งนี้ และแพทริก ณัฐวัฒน์ รับบทเป็นอีซอน ชายหนุ่มผู้มีอดีตลึกลับ และเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวการล้างแค้นอย่างไม่ตั้งใจ อีซอนเป็นชายหนุ่มที่ภายนอกดูสงบ เงียบขรึม แต่ภายในเต็มไปด้วยความสงสัยและความคับข้องใจ เกี่ยวกับอดีตที่เขายังไม่เข้าใจดีนัก เขาเติบโตมาพร้อมกับบาดแผลในครอบครัว โดยเฉพาะการตายของคุณย่าที่เขารักมาก ซึ่งเต็มไปด้วยเงื่อนงำ และมีเบาะแสบางอย่างที่พาเขาไปเชื่อมโยงกับฉางชื่อไคและต่อมาเขาได้ร่วมมือกับหวังหุยจิน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ต้องติดตามชมกันต่อเองนะคะ ส่วนวันนี้แอดจะพาไปส่องแฟนๆชาวจีนว่าเขาจะพูดถึงเวียและแพทริกว่าอย่างไรกันบ้าง บอกเลยว่าทั้งอบอุ่น ทั้งภูมิใจแบบคนไทยต้องยิ้มแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการล้างแค้นและความลึกลับ เงาแห่งการแก้แค้น น่าดูมากเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ร้องไห้จนตาบวมเลยพี่เวีย ร้องไห้จนตาบวมจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความรักของพี่เวียนั้นบริสุทธิ์ที่สุด คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แพทริกของฉัน ฉันร้องไห้จนหัวใจสลาย เธอเก่งที่สุดเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ว้าว แพทริกเล่นกับซูชิ นี่แหละคือชัยชนะ สู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แพทริก เคมีคู่โคตรดีเลย และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ แพทริกโตขึ้นแล้วมีพัฒนาการดีมาก เปลี่ยนไปเยอะเลย ภาษาจีนกลางก็พูดชัดแบบไม่ติดขัดเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เวียพอจะหลงมาหน้าบ้านฉันบ้างได้ไหมนะ และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ดูโน้ตของเธอสิ เวียเล่นได้มืออาชีพมาก
ฮุยจุน
ไงพงษ์มีอะไร
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงฮุยจุนกรี๊ดไม่หยุดเลย ไม่รู้เกิดเรื่องอะไร
มีอะไรพงษ์
เกิดอะไรขึ้น
อะไรเหรอ เปล่านี่
<laughs> เปล่านี่
ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ครูสอนภาษาจีนของแพทริกเก่งมาก สำเนียงภาษาจีนของเธอชัดเจนและคล่องแคล่ว นักแสดงก็น่ารักมาก หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ครูของแพทริกยอดเยี่ยมมาก นักเรียนของครูคนนี้ทั้งหล่อ มีมารยาท และตั้งใจเรียนมาก พูดจีนชัดถ้อยชัดคำสุดๆ ครูต้องภูมิใจแน่ๆ แพทริกคือทองคำ ไปที่ไหนก็เปล่งประกาย ขอปรบมือให้เลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พูดภาษาไทยแล้วมีเสน่ห์มากเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แพทริกน่ารักมาก ภาษาจีนก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ และเป็นเด็กที่ตั้งใจและขยันจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฟังอยู่2รอบถึงรู้ว่านี่พูดภาษาไทยนี่นา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขาพูดภาษาไทยได้เท่มาก
คนหนึ่งอยู่ที่เกิดเหตุจริงๆ
ใจเย็นเนี่ยกู
บอกว่าไม่เห็นใคร
ก็ตอนนี้ผมถึงแล้วเนี่ยเขาหนีไปแล้วไงผมจะโกหกไปทำไมอ่ะ
พูดช้าๆหน่อย
พอดีเขาไม่ค่อยเก่งภาษานี้
ผมบอกว่าที่ผมถึงแล้วเนี่ย เขาหนีไปแล้วเข้าใจไหม
ไม่ต้องช้าขนาดนี้
ซื้อไข่ทำไร
ใช่ผมพูดไปกี่รอบเนี่ยผมบอกว่าผมไม่เห็นอะไรไงคุณได้ฟังผมบ้างไหม
เข้าใจครับแต่ว่า ฟังครับแต่
เอาละเอาละ
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แพทริกหล่อมาก พูดภาษาจีนได้ดีสุดๆเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนแรกเห็นมีหนุ่มหน้าใสก็เฉยๆ แต่พอกล้องตัดมาที่แพทริกเท่านั้นแหละ มั่นใจเลยว่าน่าดูแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หางตาตกนิดๆ แบบนี้น่ารักจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ว้าว นี่ซีรีส์อะไรเนี่ย ดูดีมากเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฟังแพทริกพูดจีนกับอังกฤษจนชิน พอได้ยินเขาพูดภาษาไทยแล้วรู้สึกไม่ค่อยชินเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ภาษาจีนของเขาดีจนฉันคิดว่าเป็นคนจีนเลย พูดได้ดีจริงๆเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แพทริกสุดยอดเลย ตลอดกาล คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เพิ่งดูรีวิวทั้งเรื่องจบ ตอนแรกก็คิดว่าจางชื่อคายคือโตโน่ แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าเคยเห็นข่าวเวียเล่นเรื่องนี้มาก่อน แต่ไม่ได้สนใจ พอมาเห็นอีกทีก็แบบ นี่มันเวียนี่นา เนื้อเรื่องก็น่าสนใจดี แต่ออกแนวใช้สมองหน่อยๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลุงหนวดคนนี้ก็หล่อดีนะ มี feel คล้ายๆจางจือเหยาเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เวียมีความละม้ายทาเคชิ คาเนชิโร่อยู่นะ ทาเคชิ คาเนชิโร่ เขาเป็นนักแสดงและนายแบบลูกครึ่งญี่ปุ่นไต้หวัน เกิดที่ไต้หวัน แต่พ่อเป็นคนญี่ปุ่น แม่เป็นคนไต้หวัน พูดได้หลายภาษา ทั้งจีนกลาง ญี่ปุ่น อังกฤษ และกวางตุ้ง ยกตัวอย่างผลงานเด่นๆ ของทาเคชิ คาเนชิโร่ อย่างเรื่อง ฉงชิ่ง เอ็กซ์เพรส Fallen Angel House of Flying Dagger Red Cliff Perhaps Love และเขายังเป็นหนึ่งในตำนานสามีแห่งเอเชียยุค 90 ถึง 2000 ที่ทั้งหล่อเท่และมีเสน่ห์แบบนิ่งลึก แต่ตอนนี้ไม่ค่อยรับงานแล้ว แต่ยังถูกพูดถึงว่าหน้าไม่เปลี่ยนเลย เหมือนหยุดอายุไว้ที่ 30 อารมณ์คงคล้ายๆพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ของประเทศเรานั่นเองค่ะ และกลับมาที่คอมเมนต์ต่อไปกันค่ะ เวียแสดงท่าทางกับสีหน้าได้ลื่นไหลเหมือนเครื่องจักรเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เวียหล่อมาก เทพบุตรเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เวียยิ่งอายุมากก็ยิ่งหล่อจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทั้งสองคนนี้เป็นคนไทยเหรอ ว้าว คอมเมนต์ต่อไปนะคะ นักแสดงชายจากวงการบันเทิงไทยแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ มีเสน่ห์มากเลย และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ หล่อมาก สูทก็ดูดีสุดๆ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ นี่เป็นผลงานแสดงเรื่องแรกของแพทริกหรือเปล่า ได้บทแบบนี้ แถมได้ร่วมงานกับนักแสดงเก่งๆแบบนี้ คุ้มค่ามากเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทุกคนหล่อหมดเลย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนที่เขาโผล่มาตอนฉากแรก ฉันถึงกับร้องว่า ว้าว หล่อมาก พอรู้ว่าเล่นเป็นผู้ชายขายบริการในเรื่อง ยิ่งทึ่งไปกันใหญ่เลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ พี่เวียหล่อเกินต้าน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ น้ำเสียงของเขาดีกว่าในละครอีก เป็นอัจฉริยะด้านภาษาเลยนะ แพทริกสุดยอด
其实我最开始非常紧张，我记得我们最开始是拍了那些戏，然后我非常怕，就是哎会不好怎么样，叭叭叭。但是我后来发现，其实就是也很可爱，然后比如说在现场也会经常聊聊天呀，或者就是聊这场戏怎么演呀什么的，对，所以就是氛围很。
และคอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ดูซ้ำแล้วยิ่งรู้สึกว่าดีมากจริงๆ ต้องขอบคุณรุ่นพี่ที่เล่นกับแพทริก เพราะช่วยพาให้เขาเล่นได้เป็นธรรมชาติ เข้าถึงบทได้เร็ว ทั้งคู่เข้ากันได้ดีมาก จนทำให้ผลงานออกมาดี แพทริกเองก็สุดยอดมาก รับส่งการแสดงกับรุ่นพี่ได้อย่างมืออาชีพ
อยากเชื่อเลย
ตอนแรกผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน เขาจะโดนประหารชีวิตอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิ เอาออกมาได้ยังไงวะ
ผมก็ไม่รู้
所以就是
สับสน เขาสองคน
就是花钱，对，就我们花钱买通狱警，
ก็คือใช้เงินเอาให้คนที่ประหารชีวิตก็เปลี่ยนยา
调换了那，然后让张志凯假死，
แล้วก็ให้เขาตายแบบปลอมๆเสร็จแล้วก็ไปที่
之后再买通的人，然后把人运出来。
งานศพพาเขาออกมาก่อนที่เขาจะโดนเผา
ใช้เงินซื้อผู้คุมจางซื่อไข่ตายองค์ปลอม
用钱买通狱警，张世凯假死，
ขโมยคนออกมาจากที่เผาศพ
火葬场。对。
เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่แอดได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงจากแฟนจีนที่พูดถึง2นักแสดงไทยอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และแพทริก ณัฐวัฒน์ บอกได้คำเดียวเลยว่าภูมิใจมาก เพราะทั้งคู่ไม่ได้แค่ปรากฏตัว แต่ไปตกหัวใจแฟนๆชาวจีนได้เต็มๆ ยิ่งอายุมากก็ยิ่งหล่อ หลายคอมเมนต์ยกให้เขาเป็นภาพลักษณ์ของชายไทยสุดอบอุ่นที่ทั้งเท่ สุภาพ และเต็มไปด้วยพลังการแสดง ส่วนแพทริกก็ไม่แพ้กัน แฟนๆ พูดถึงเขาในฐานะนักแสดงรุ่นใหม่ที่มีความสามารถรอบด้าน ภาษาดี น้ำเสียงมีเสน่ห์ การแสดงลึกซึ้งเกินวัย หลายคนถึงกับบอกว่าอัจฉริยะทางภาษา และพลังใหม่ของซีรีส์ ซึ่งทั้งคู่เหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้านของวงการบันเทิงไทยที่ก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างภาคภูมิทำให้คนดูชาวจีนรู้เลยว่านักแสดงไทยไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่เต็มไปด้วยความสามารถและจิตวิญญาณของการเป็นศิลปินจริงๆ และเพื่อนๆคิดยังไงกับการที่เวียร์และแพทริกได้ไปร่วมแสดงในซีรีส์จีนที่มีตลาดแฟนคลับใหญ่มากๆอีกหนึ่งประเทศ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้แอดตามไปส่องคอมเมนต์ของซีรีส์เรื่องไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ